ดูดวงชาวราศีกรกฎ ดวงนี้ทำบุญหนีคนคิดร้าย ครับด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาครับทำบุญหนีคนคิดร้ายเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนอื่นหมอซันเปิดไพ่ก่อน ดวงดวงชะตาท่านตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาแปลว่าอะไรทำบุญ คุณไม่คนไม่ขึ้น ครับขออนุญาต ทำบุญคุณคนไม่ขึ้น พูดไม่ได้ ครับผมมันทำกับคนนะมันทำไม่ขึ้นนะครับผมทำบุญนะหนีมัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ทำแล้วให้มันดีกับเรานะ ทำบุญหนีมันแล้วทำบุญมากๆมันหมั่นไส้เรามันจะเหยียบเราด้วยนะนี่ดวงคุณหรือเปล่า ถ้าดวงคุณเป็นแบบนี้คอมเมนต์บอกหมอซันด้วยอาจารย์ใช่เลย ดวงผมแบบนี้ก็ตำราระบุว่าอย่างนั้นนะให้ทำยังไง <laughs> ครับผมแล้วตำรานะไม่เคยระบุเรื่องดีๆกับเขาเลย ตำราระบุอย่างเดียวดวงนี้ตกตำแหน่งกรรมคนนี้ก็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 กรรมมีคนไหนดีบ้าง ถามว่าตำราเขาระบุถูกไหมถูกต้องแล้วครับ ดวงท่านลงมาชดใช้กรรมทุกคนนะ เราที่เกิดลงมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะราศีอะไร ลงมาชดใช้กรรมแต่กรรมมันตกตำแหน่งอะไรเราต้องหนีให้เป็น ใช่หรือไม่ครับท่านเป็นสายดูดวงท่านต้องรู้นะต้องฟังคลิปหมอซันมานานนะท่านต้องรู้นะเราฟังดวงเพื่ออะไรเราหนีเราหลบนะบอกตรงช่วงนี้ตกตำแหน่งคนอิจฉาให้ร้ายก็หลบสิครับก็อย่าเกินหน้าเกินตาสิครับครับอย่าทำท่าใหญ่โตหรือว่าจะขับเฟอร์รารี่คุณก็ ซื้อรถถูกๆครับขับมาที่ทำงานอย่าไปขับเฟอร์รารี่ครับผมโอ้โห รวยกว่าเจ้าเจ้าของบริษัทบางทีพนักงานรวยกว่าเจ้าของบริษัท ขับรถเบนซ์เอสคลาสไปไปทำงานบ้าเปล่า แล้วเจ้านายก็ไล่คุณออกเนี่ยโอ้ยรวยกว่าเราอีกครับผมมันไม่ได้มันขัดใจครับผมมันขัดใจนะท่านต้องเข้าใจนะ คนเรานะขัดใจไม่ได้ต่อให้เป็นคนดีขัดใจมันก็ไม่ได้มันจะทำให้เขาเฟลทำให้เขารู้สึกย่ำแย่เขาเรียกว่าฆ่าคนทางอ้อม นะครับทำเขาเจ็บทางอ้อมโดยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีแล้วก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนให้ท่านพบไพรีพินาศ ศัตรูหมู่มารพังพินาศสองร้อยห้าสิบบาท เคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินนะใครเช่าแล้วก็พกติดตัวด้วยนะจ๊ะไม่ใช่เช่าหมอซันไปแล้วไปวางไว้เฉยๆไม่เกิดผลนะบอกไว้ก่อนท่านพกติดตัวท่านอธิษฐานจิต นะผมขอให้คนร้ายคนผีคิดร้ายออกไปบูแค่นี้ละพอ นะผมอธิษฐานจิตเรื่อยๆนะผมแล้วก็พบคู่กับเหรียญปางสะดุ้งมาร ครับเหรียญปางสะดุ้งมารสองร้อยห้าสิบบาทเขาเรียกเหรียญแก้กรรมเคยได้ยินไหมจ๊ะ ไม่เคยได้ยินหาข้อมูลก่อนนะจ๊ะ ครับผมอย่าเพิ่งเช่านะจ๊ะครับผมหมอซันไม่ซีเรียสนะจ๊ะครับผมครับ หาข้อมูลก่อนปางสะดุ้งมารมารยังสะดุ้งเอาท่านคิดดูเอาเองแล้วกันสองร้อยห้าสิบบาท นะจ๊ะอาชีพหมอดู อาชีพหมอดูแนะนำพระนะท่านต้องเข้าใจนะนี่มันคืออาชีพหมอดู ต้องแนะนำพระนะผมไงเอาอะไรกิน <laughs> นะผมแนะนำพระหมอซันก็เหมือนกับเภสัชอะนะผมเภสัชก็ต้องหาเงินเหมือนกันเนี่ยมันขายยาหมอดูก็เหมือนกันแจกจ่ายพระตกตำแหน่งอะไรคุณตกตำแหน่งอะไร ครับผมผมไม่สบายอาจารย์โดนคุณไสยมนต์ดำเองเอาปางนาคปกไป อาจารย์โดนผีไล่ตลอดเลยเอานี่ไป เองเอานี่ไป ปู่ท้าวเวส ครับผมครับผมร้อยห้าสิบบาทครับตอนแรกจะว่าจะสองร้อยห้าสิบไม่เอาละ ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี ครับผมครับผมเพราะว่าบางบางอันมันมันหลากหลายวัดหมอซันจำไม่ได้หมอซันก็จัดสะสมไว้หมอซันก็แบ่งออกไปร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะปู่ท้าวเวส เราใครสนใจทักมา sunny สี่สองแปดเก้า นะครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับดวงเนี่ยมันโหดร้ายท่านตกตำแหน่งทำบุญอ่ะท่านหนีหนีหนีกรรมนะหนีคนเป็นบาปนะหนีบาปอ่ะ มันอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาเหยียบย่ำท่านให้จมดิน ท่านไม่ต้องไปดีกับเขา ครับผมเราไปพูดดียังไงอ่ะมันไม่เปลี่ยนหรอกท่านเปลี่ยนที่ไหนรู้ไหมท่านเปลี่ยนที่ใจของคุณเอง ตัวคุณเองคุณเปลี่ยนที่ตัวเองบอกเปลี่ยนยังไง ฉันไม่อยู่กับเธอแล้วฉันไปแล้วคนแบบนี้ฉันไม่อยู่ด้วยนั่งหัวเราะแบบหมอซันไปเรื่อยๆเพราะอะไรทุกคนเจอกรรมตกตำแหน่งดวงชะตาถ้าท่านดูดวงชะตาแล้วท่านรู้อยู่แล้วว่าเราดูเพื่ออะไร ตกตำแหน่งกรรมอะไร กรรมแบบไหนบุญแบบไหนบุญมีกันทุกคนนะครับผมแต่กรรมตกตำแหน่งที่เหยียบย่ำเราให้ตกต่ำเบี้ยดินน่ะเราต้องรู้ครับผมอย่างเช่นอะไรครับราศีมีนครับผมเขาเรียกว่าชอบโดนคนขู่ เคยได้ยินไหมครับ ตำราว่าไว้เลยราศีมีนตำราหมอดูนะโดนคนขู่เรื่อยๆมันเป็นอะไรกันนักหนากับราศีมีนที่ชอบโดนคนขู่ก็มันเป็นตกตำแหน่งกรรมไงนะคนเขาถึงรู้ดวงชะตาของคุณไงว่าคุณเป็นแบบไหน ครับผมเมื่อคุณหมอซันคุณหมอซัน <laughs> ตกตำแหน่งบอกดวงชะตาท่านตกตำแหน่งบุญเนี่ย แกะสลักประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแปลว่าให้ท่านไปรีบไปทำบุญ พอทำบุญเนี่ยไม่ใช่บุญกุศลว่าจะวาสนาจะส่งผลหนุนนำให้ท่านร่ำรวยทันทีทันใดครับผมทำอย่างแรกคือหนีไอ้คนคนนี้ <laughs> โคตรเกลียดมันเลย โคตรเกลียดมันเลยนะครับผมเกลียดมันมันทำอะไรให้เรามันตามล้างตามผลาญไงครับผมมันต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตามล้างตามผลาญตามไม่เลิกตามกลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดีตามอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีขนาดเสือสีเสื้อนะมันยังใส่ตามเราเลย แล้วเราใส่สีส้มมันใส่สีเขียว <laughs> ใส่สีส้มตามเพราะฉะนั้นเราใส่กกนสีอะไรมันคงใส่ตามมาเราเหมือนกันครับผมมันเป็นแบบนี้ครับโลกนี้มันโหดร้ายเดินไปเลยเปิดกระโปรงมันดูนี่แน่ใส่กับใส่สีอะไรสีเขียวเลียนแบบข้าทำไมวะ <laughs> ผู้ชายทำไม่ได้ <laughs> อย่ามาจินตนาการเหมือนหมอซัน <laughs> ใส่กางเกงในเหมือนฉัน เปิดดูเลย <laughs> บอกหมอดูโรคจิต <laughs> โลกนี้มันโหดร้ายนะ ท่านอย่าไปมองเรื่องพวกนี้มันเป็นโลก ครับผมตอนไปไปคนเดียวนะครับ โลกนี้มันโหดร้ายนะ เพราะฉะนั้นท่านต้องระวังคนประเภทพวกนี้นะครับผมมันต้องเด็ดขาดไง มันจะได้เข็ดไง เออ เปิดดู <laughs> ใส่สีอะไรวะ ครับผม เพศเดียวกัน เพศเดียวกัน <laughs> ผู้ชายไม่ได้นะจ๊ะ ครับผม โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเป็นยังไง ครับผม ตกตำแหน่งถ้วยทอง ได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้อง ดวงของท่านน่ะได้เจอคนเยอะ นะครับผม ได้เจอคนเยอะ ดวงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค นะครับ ดวงนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญตกตำแหน่งที่ดี แล้วท่านก็ต้องริเริ่มเริ่มต้นการปฏิบัติค่อยๆเป็นค่อยๆไป ท่านไม่ต้องไปเร่งรีบนะ บอกไว้ก่อนนะ คนเร่งรีบนะ พังพินาศหมด หมอท่านบอกไว้เลย บอกไอ้นี่ไม่ขยัน ไอ้นี่โคตรขี้เกียจเลย บอกให้นะ คนขยันนะ คนขี้เกียจคนไหนรวยกว่ากันรู้ป่ะ คนคนขี้เกียจนะบอกไว้ก่อน ทำไมรู้ป่ะ ทุกตำราระบุไว้หมด ไม่ว่าจะเป็นตำราหมอดู ขยันเนี่ย ไม่รวย อาติเอ้ย ขยันไม่รวย เพราะอะไร เพราะอีดวงไม่ดี อันนี้สิงแสพูด เพราะอีดวงไม่ดี อีไม่รวย ไอ้ขี้เกียจอ่ะ นั่นน่ะดวงรวย เพราะอะไร เพราะว่าดวงชะตาอีดี แล้วดูยังไงอาจารย์ อาจารย์ดูยังไง ประสบการณ์จากเป็นหมอดู อาจารย์สอนมา หรือดูอีนะ ลักษณะโงเ่เฮงฮวงจุ้ยใบหน้าอีเบญจลักษณ์บนใบหน้าของอี เป็นยังไงหรือดูเลือวิเคราะห์ได้เลย หรือเป็นหมอดู แล้วสอนอาจารย์สอนมา เพราะอาจารย์สอนหมอซันบอก อันนี้ขยันไม่รวย ขยันไม่ตายก็ไม่รวย จะยิ่งจน ไอ้นี่ขี้เกียจรวย เพราะอะไรรู้ป่ะ การที่มันขี้เกียจมันมันมีมันมีสติปัญญาตั้งมั่นเว้ย ครับผมหาเงินนะ มันหาเงินด้วยปัญญา ไอ้นี่ขยันแต่ว่าไร้ปัญญา ครับผม เขาบอกในโบราณสามก๊กเนี่ยบอกคนโง่แล้วบอกว่าตัวเองฉลาดเนี่ยตัดหัวทิ้งเลย ครับผม คนโง่แล้วบอกตัวเองฉลาดมีออกข่าวหน้าหนึ่งเยอะแยะมากมาย แต่ผมระบุไม่ได้ เดี๋ยวหมอซันซวย ครับผม ระบุไม่ได้ ครับผม แต่ว่าให้ท่านคิดเองตามตามได้ เพราะว่าเนี่ย โอ้โห ติดหนี้เป็นร้อยล้านลงทุนมั่วซั่ว จะรีบร้อนเป็นหนี้ไปทำไม สู้นั่งอยู่เฉยๆ นั่งกินข้าวด้วย กินสลิม กินขนมใช้เงิน กินให้ตายมันก็ไม่หมดอ่ะ สิบล้าน <laughs> ถ้ากินแบบประหยัดนะ กินให้ตายไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนหรอก อยู่เฉยๆนะ ทำแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็บอกอย่าลงทุนเยอะ กินใช้เก็บเงิน ฝากกินดอกเบี้ยพอ <laughs> ญี่ปุ่นบอก ครับผม หมอซันก็ฟังมาจากนู่น แอปพลิเคชัน ครับผม ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ให้อยู่เฉยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน รอดวงเปิดนั่นเอง โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา เมื่อถึงเวลาตกตำแหน่งบุญ เทวดาก็ฉุดท่านไม่อยู่ เพราะฉะนั้นท่านอยู่เฉยๆ ไม่ต้องรีบรีบรีบร้อนโอ้ยจะทำงานทำงานผมต้องหาเงินหาเงิน ทำไปจนแน่ <laughs> เป็นหนี้ ติดหนี้เท่าไหร่สิบล้านร้อยล้าน ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมด ครับผมแต่นี่อยู่เฉยๆขี้เกียจนั่งมองคนอื่น อ๋อทำอย่างนี้นี่เองเดินเข้าไปโชะเดียวปุ๊บ เข้าเป๋าแล้วล้านหนึ่ง ครับผมเพราะฉะนั้นแยกให้ดีนะจ๊ะครับผม เอฟ ซี หมอซันต้องรวยด้วยนะบอกไว้ก่อนนะท่านใจเย็นๆมองก่อนตั้งสติก่อนพุทโธพุทโธ แอบเหล่นิดนึง พุทโธมันขายอะไรวะโอ้สองแสนแล้วเหรอ มันมันมีจริงๆนะหมอซันเคยไปนั่งดูนะ โอ้โหเฮียนี่ วินาทีละห้าพันวินาทีละนะ หยิบห้าพัน ห้าพัน ห้าพันห้าพัน ไอ้เฮียมันขายยังไงวะ นั่งมองครับโอ้โหขายยังไงวะวินาทีละห้าพัน ผมนั่งแป๊บเดียวมีคนส่งให้ส่งให้ตอนนั้นเป็นช่วงบูม โอ้ขายขาย นั่นแหละถูกจุดแต่ว่าตอนผิดจุดปุ๊บตอนนี้เฮียพับเสือแล้วเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันมีขึ้นมีลงตรงชะตานะครับ เราต้องช่วงชะตาพอเราขึ้นปุ๊บเราตาม <laughs> พอลงก็ หลบนะผมเหมือนดวงชะตานะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย นะผมครับช่วงชะตาจับจังหวะให้ดีๆนะในตำราระบุว่า เลือดเตรียมกระสุนเอาไว้ ครับเขาเรียกว่าโอลุย โอลุยเคี้ย อะไรวะพูดพูดไม่เป็นแล้วลืมไปแล้ว เออเก็บไว้แน่นๆเก็บไว้แน่นๆ เราเก็บไว้ในกระเป๋าแน่นๆ พอถึงเวลาชักมันออกมายิงป้อง ชนะเลย ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาครับดวงชะตาเช่นเดียวกันครับตำราระบุไว้เหมือนกันเราตั้งสติดีอย่าขยันเกินหมอซันสอนให้ขี้เกียจ ขี้เกียจคือครับขี้เกียจออกแรงแต่ใช้ปัญญา ดวงชะตาเปิดทันทีไม่ต้องมานั่งร้องไห้กระจองงองแงกับหมอซันอาจารย์หนูจะตายแล้วเอ็งขี้เกียจเลยอาจารย์มาสอนให้หนูขี้เกียจบ้าอาจารย์ ขี้เกียจ ขี้คนขี้เกียจมันจะใช้สมองเยอะ เอาไอ้คนขยันมันไม่ใช้สมอง เอาผมขี้เกียจมันนั่งคิดก่อน ลงเอาง่ายๆเอายังไงก็ได้ให้ฉันได้มา ครับผมครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาขอให้ท่านร่ำรวยนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันมาทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาทสี่คำถามแถมหนึ่งเป็นห้าคำถามแปดร้อยบาท ครับผมครับสี่นาทีสี่ร้อยบาทหมอซันส่งคลิปให้นะแปดนาทีแปดร้อยบาททักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้านะครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ